มีความสุขครับเห่อะมากๆเลยสนุกมากๆน่ารักมากตอนนี้เนี่ยดูสิ
อุ๊ยน่ารัก
ป๊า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 เริ่มจับขาเขาแล้วแบบเอ๊ะเขี่ยเขาเขาก็จะรู้สึกจั๊กจี้เนี่ยเขาก็จะนิ้วขยับ เอ๊ะแล้วก็ยิ้มพอเราปล่อยขาก็เอาขามาเขี่ยอีกทำเหมือนเอาอีกดิ
อ๋อ
<laughs> เริ่มเริ่มรี react กันได้มันเหมือนจะเห็นแบบพัฒนาการมีซีรีส์ต่อใหม่ๆทุกวันแม่ละเริ่มเหมือนคุณแม่ละแต่บางมุมก็เหมือนคุณพ่อเลยคุณแม่เสียสละลาออกจากงานมาดูแลลูกแล้วก็หนักจริงๆน่าจะเป็นคุณแม่มากๆเพราะคุณแม่เลี้ยงลูกด้วย ด้วยนมคุณแม่ด้วยข้าวเต้าถ้าคุณแม่นอนไม่พอนมก็ไม่มาลำบากไปอีกเราก็แบ่งเบาโดยการมีพี่เลี้ยงเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นงานคอนเสิร์ตช่วงกลางคืนพอช่วงกลางคืนพี่เลี้ยงไม่อยู่แล้วคุณแม่ก็จะอยู่ด้วยด้วยตัวเองสักแป๊บหนึ่งเราทำงานเสร็จเราก็จะกลับมาก็จะเข้าสวมเวลาพอดีที่จะได้ดูแลลูกสลับกับเขาต่อส่วนที่เป็นช่วงเวลาคั่นเวลาให้คุณแม่ได้พักต้องทดแทนให้ได้มากที่สุดตอนนี้ก็มีพี่เลี้ยงช่วยอีกหนึ่งคนเซียนมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จับอาบน้ำจับเปลี่ยนแพมเพิร์สเก่งมากไม่เก่งอย่างเดียวคือหาจุดให้เขาเลยยังไม่ค่อยได้พอมีคนแรกก็อยากมีคนที่สองอยากให้ภรรยาเป็นคนตัดสินใจมากกว่าเพราะว่าเป็นคนที่เหนื่อยที่สุดคือจินตนาการภาพออกมาแล้วน่ารักหมดน้องชายก็น่ารักเป็นน้องสาวอีกคนก็น่ารักยังไงก็ได้สองคนก็น่ากำลังกำลังพอดีแล้วเพราะว่าเกินกว่านี้นี่ลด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 ลาไปนู่นไปนี่ลำบากแล้ว <laughs>
ค่ะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาค่ะพี่โจ้ได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อผลกระทบจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องของความ ความหวาดระแวงความความความกลัวที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ในการในการใช้ชีวิตที่ที่เรารู้แล้วล่ะมันมาได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็ประมาณอย่างนั้นแต่ในส่วนที่กระทบโดยตรงตอนนี้ยังไม่ถึงเพราะบ้านเราอยู่ บ้านเราเป็นบ้านเล็กๆเตี้ยๆก็เลยแบบไม่มีอะไรเสียหายสักเท่าไหร่
ด้วยความที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ตอนนี้ก็คือมีการแบบว่าแบ่งเวลาเลี้ยงดูลูกยังไงบ้าง
เอ่อ ก็จริงๆหลักเลยก็เป็นคุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่ลาออกจากงานเลยคุณแม่เสียสละลาออกจากงานมาดูแลลูกแล้วก็หนักจริงๆน่าจะเป็นคุณแม่มากๆเพราะคุณแม่เลี้ยงลูกด้วย ด้วยนมคุณแม่ด้วยข้าวเต้า ฉะนั้นลูกก็จะวนเวียนอยู่กับคุณแม่ตลอดเวลาทั้งวัน รวมไปถึงตอนกลางคืนแต่พี่พี่จะช่วยได้ตอนที่พี่อยู่บ้านก็คือจะเป็นเป็นเรื่องของการแบบ ถ้าเขากินนมเสร็จแล้วอะเข้าเต้าคุณแม่เสร็จแล้วเราจะต้องพาเขา เลอ เพราะไม่งั้นเด็กจะท้องอืดนอนไม่ได้ร้องไห้โยเย ซึ่งการทำให้เขาเลอเนี่ยยากมาก ยากจริงๆก็ต้องหาจังหวะดีๆเอ๊ะอุ้มท่าไหนนะเขาเมื่อไหร่เขาจะเลอนะก็ ก็ก็พยายาม ไปทดแทนในส่วนที่ส่วนที่เป็นช่วงเวลาคั่นเวลาให้คุณแม่ได้พัก มากที่สุด เพราะว่าถ้าคุณแม่นอนไม่พอนมก็ไม่มา
อ่า
ก็จะลำบากไปอีกคราวนี้ก็เลยก็เลยต้องต้องทดแทนให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ก็มีพี่เลี้ยงช่วยอีกหนึ่งคนก็ยังดีในการเวลามาทำงานก็จะมีพี่เลี้ยงสักคนหนึ่งครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบเออเราครั้งหนึ่งเราได้เป็นคุณพ่อแล้ว
อุ๊ยดีใจมากๆ มีความสุขมากๆ แล้วก็ไม่ไม่นึกจริงๆ ไม่เคย plan อยู่ในหัว นะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เจอกันครับ ทุกอย่างเกิดขึ้น เองตามธรรมชาติ ตามชื่อเขาเลยอ่ะก็คือเด็กหญิงธรรมชาติก็คือ คือเราก็ไม่ได้ plan อะไรมากมายกับภรรยาว่าจะต้องมีไหมแต่ว่าพอพอลองปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติก็มันก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ ก็ดีมากๆ มีความสุขมากๆในการมีมีมีเขาขึ้นมา
ตอนนี้ถือว่าเลี้ยงคล่องยังคะ
คล่องครับ เซียนมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
จับ ร้อยเปอร์เซ็นต์อาบน้ำจับอาบน้ำจับเปลี่ยนแพมเพิร์สเก่งมาก ตอนนี้ไม่เก่งอย่างเดียวคือหาจุดให้เขาเลยยังไม่ค่อยได้
ด้วยความที่เขาเป็นลูกคนแรกด้วยเรามีความกังวลอะไรในตัวเขาไหมคะ
ไม่มีเลย จริง ๆ แล้วพี่ตั้งเป้าเลยว่าบอกภรรยาไว้ว่า เราไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขาเราเขาไม่ต้องเป็นคนเก่ง เขาไม่ต้องเป็นคนอะไร เราอยากให้เขาเป็นคนที่มีความสุขที่สุดที่ได้เป็นลูกเรา ให้มีความสนุกที่สุดเลยในการแบบเป็นลูกป๊าเนี่ยป๊าจะให้หนูแบบใช้ชีวิตให้มันแบบมีความสุขที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาให้เขาได้มีโอกาส เท่านั้นเอง แค่นั้นเอง
ตอนนี้ก็คือทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยแล้วมีเวลาแบ่งแบ่งเวลาเลี้ยงลูกรับงานหรือว่ามีวิธีการเลือกรับงานยังไงบ้างคะ
อ่าเรื่องงานก็ก็รับเป็นหลักเราก็เราก็แบ่งเบาโดยการโดยการ โดยการมีพี่เลี้ยงเข้ามา เพราะว่างานพี่ส่วนใหญ่จะเป็นงานคอนเสิร์ตช่วงกลางคืนอยู่แล้ว เป็นช่วง ช่วงที่เช้าเช้าคุณแม่ก็อยู่กับพี่เลี้ยงเราก็อยู่ด้วย พอช่วงกลางคืนพี่เลี้ยงไม่อยู่แล้ว คุณแม่ก็จะอยู่ด้วยด้วยตัวเองสักแป๊บหนึ่งเราทำงานเสร็จเราก็จะกลับมาก็จะเข้าสวมเวลาพอดีที่ที่จะได้ดูแลลูกสลับกับเขาต่อ
อยากให้อัปเดตความน่ารักกับพัฒนาการของน้องโซอี้
อุ้ยน่ารักมากตอนนี้คือ คือเนี่ยเพิ่งถ่ายมาวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู
ได้ค่ะ
คือ เริ่มเริ่มเริ่มแสดงอารมณ์เริ่มเขาค่อยๆเลยนะเพราะตอนแรกเขาจะแบงค์เลย ตอนนี้เขาเริ่มแสดงอารมณ์ได้
อ่าเริ่มมีความแสดงอารมณ์
อ่ะเนี่ยดูสิ
อุ้ยน่ารักค่ะ
ป๊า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 เริ่มจับขาเขาแล้วแบบเอ๊ะเขี่ยเขาเขาก็จะรู้สึกจั๊กจี้เนี่ยเขาก็จะนิ้วขยับเอ๊ะแล้วก็ยิ้ม
น่ารักน่าเอ็นดู
แล้วพอเราปล่อยขา ก็เอาขามาเขี่ยอีกทำเหมือนเหมือนเอาอีกดิเอา
อ๋อป๊าป๊าขออีก
<laughs> เออ เริ่มเริ่มรี react กันได้ซึ่งซึ่งซึ่ง มันสนุกนะมันสนุก <laughs> เลี้ยงลูกมันเหมือน
น่าเอ็นดู
มันเหมือนจะเห็นแบบพัฒนาการมีซีรีส์ต่อใหม่ๆทุกวันก็ มีความสุขครับเห่อมากๆเลยสนุกมากๆ
ตอนนี้คือหน้าเหมือนคุณพ่อร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าเริ่มเหมือนคุณแม่แล้วคะ
เริ่มเหมือนคุณแม่ละเริ่มเหมือนคุณแม่ละแต่บางมุมก็เหมือนคุณพ่อ
ในอนาคตค่ะแบบว่าอยากจะมีอะไร plan ถึงลูกลูกสาวคนนี้แบบเข้าโรงเรียนอะไรนี่คือ plan หรือยังคะ
เออ ยังไม่ได้นึกเลยอันเนี้ยก็คือก็คือไม่ได้ plan อะไรมากมายครับ ตอนแรก plan จริงๆก็คงก็คงสิ่งที่เราอยากเห็นเขาว่าเอออยากให้เขาพูดภาษาอะไรได้ ก็คงจะต้องเป็นภาษาไทยเป็นหลักนะครับผมพูดภาษาต่างต่างประเทศได้ ภาษาอะไรบ้าง ซึ่งซึ่งก็แค่นี้เองไม่มีอะไรมากมาย
ลูกคนที่สองนี้เร็วๆนี้ไหมคะ
อยากมีอันนี้ต้องถามภรรอยากให้ภรรยาเป็นคนตัดสินใจมากกว่าเพราะว่าเป็นคนที่เหนื่อยที่สุด
เราก็คือแล้วแต่ภรรยาเลย
พี่ถามพี่อยากมีไหมเอออยากมีแล้วตอนเนี้ยคือพอมีคนแรกก็อยากมีคนที่สองแล้ว
อยากได้ลูกสาวหรือลูกชายเพิ่มอีกคนคะ
เออได้หมดเลยได้หมดเลยคือจินตนาการภาพออกมาแล้วน่ารักหมดถ้าเป็นลูกถ้าเป็นน้องชายก็น่ารักเป็นน้องสาวอีกคนก็น่ารักยังไงก็ได้
อันนี้คืออยากได้กี่คน
สองคนกำลังดี
สองคนพอหรือว่าสามารถเพิ่มได้อีกเรื่อย
สองคนก็ได้กำลังกำลังพอดีแล้วเพราะว่าเกินกว่านี้นี่รถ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 ลาไปนู่นไปนี่ลำบากแล้ว <laughs>
ๆมีอะไรฝากถึงคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ไหมคะ
เออก็น่าจะใช้ใช้ใช้เวลาใช้เวลาในการจัดระเบียบสักแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมันเหนื่อยจริงนะครับมันเป็นมันเป็นมันเป็นภาระที่ที่เหนื่อยแต่มีความสุขแต่เป็นภาระที่เหนื่อยจริงๆเหนื่อยในที่นี้คือมันไม่มีวันหยุดเราเราเป็นคุณพ่อคุณแม่ทั้งเขาทั้งในขณะที่เขานอนทั้งในขณะที่เขาตื่นโดยเฉพาะตอนตื่นเนี่ยยิ่งยิ่งยิ่งหนักในขณะนอนเราก็จะกังวลอยู่ดีคือมันมันเข้าใจเลยว่าสิ่งที่มีที่สุดต้องต้องเป็นเวลามากๆเวลาเวลาเยอะจริงๆ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ